สบายดีทุกคนเมนี่ก็อยู่กับสองสัญญาสาวลาวเด้อเอนี้สัญญาสิพามาหาหน่อไม้ทุกคนเฮามาเบิรงกันเลยว่าเอนี้สีด้หรือบ่ได้เนาะกะยังบัเกินมาหาทิ่งเทอเนาะเพราะว่าฝุ่นกับบวตุกแต่ว่าโกนหน่อไม้ก็คือแบบเขียวงามแหงแล้วทุกคนเบิรงนั่นแหละก็เลยสิลงมาหาเบิรงนเนาะเพราะว่าคิดยากแก่งหน่อไม้น้มาลุ้นนำการว่าสีมีหรือบมมีเนาะ ทุกคนเห็นอย่างนั้นบอกนั่นแหละนอไม้โอ้ my god โบได้หาหนเอาไม้โดนฮ่าสาวบอดูเอยอโอ้ยู่ได้แล้ว นี่เห็นอีกแล้วคนมันจะเป็นแบบเป็นแบบตาแบบนี้เน,ะนาะหน่อไม้ยามนี้มันมีตัวแบบนี้ทุกคนเขาพนอ่น้อยแบบนี้แล้วเนาะทุกคนหานหน่อไม้ยามนี้มดนที่แบบ มีแห่ง no น้อยแบบนี้เอากจะเหาฮักเอาบอกกอมโปการินี่เั็นอย่างจะกิดทุกคนเห็นอย่างบอเห็นอย่างบอเห็นอย่างบอโอ้เห็นอย่างอิกบอนี่โอ้ my กอดแล้วเห็นนั้นอีกบอสทุกคนเห็นบอนี่ เห็นน้อีกไหมโอไมค์ก็อนนอนนี้ว่าไง่เอออ่านอนนี้น่าจะเป็นพระเอกนะทุกคนแล้วต่อ,ต,อต่อไปก็คือของแถมน,นี่ตัวนี้ก็เลยเดือดอ่ะุ้ยฟังเสียง อีกแล้วอัน

น่ที่ให้เบิร์โอ้แมกอดเห็นยังบอสโอ้มายกอดทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่ยี่ที่ใส่มือจับได้แล้วได้แล้วว้าวตกแล้วทุกคนโอ้ไมยกอดทุกคนซัม เกือบซ้ำด้ำเสียมไหมว้าวแต่ โอ i ๆแล้วแนงน่อยล่ะก่จะเป็นแนงยังไตัวนู้นเห็น่ สามนอกระตูดมันเนาะ พออีกแล้วถ้าหลายที่นี่เป็นแหน่งหลายกว่านีแน่แงไม่น้อยเราทุกคนเอาไปใบเดีย๋ยวเราจะมาให้เบึงเอาไม้ของเขาได้หลายด,ด้วยทุกคนมาแมนลิ้นินได้ไหนอนนี้คือใหญ่แหงบึง เอ้หลายแหงสำหรับระดูนี้เนาะเขาก็ชินั่งโซมนี้ป็อันนี้เขาก็สิเอาบ้องอ่นี่ซ้ำนิ้วมือเลย กินแฟนตาเขาจะกินห้่ันเบิร์เลยเมืม่อวนี้คือแบบลมเย็นสบายแดกกับ,บ่ค่อยมีทั่วเมฆหลายไงบางคนนี่ บุรี่หน่อยเด้อหลายตึกเดี๋ยวเอาซีเมือให้แม่เทาใบนะทนนุกคนจบเท่านี้แหละพารกินเฮาเมื่อนี้ซึ่งเฮาก็สิยางพู่นทุกคนปูเห็นบ่ห้องน้ำสีขาวนี่ปูเพื่อสีฮอตเนาะโอ้ตายแลย้ว แถมตอนนี้ก็เวลาสิบเอดโมงฮาสิย่างข้ามทงในตอนเที่ยงเลาทุกคนนั่นแหละมื้อานี้กับเบิร์เพียงเท่าน,นี้แล้วเนาะทุกคนว่าพามาหานออกม้ที่ซื้อเนาะทุกคนเดี๋ยวฮาสิปิดคลิปอยู่นี่เลยเนาะกะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้สัญญาในเดอิอเพื่อเป็นกำลังใจให้สัญญาเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะทุกคนเนาะกับบฮู้ว่าต่อไปสิเฮ็ดคลิปอย่างแต่กะบิพยายาม เวลาไปหันไปนี่กับสิพยายามแบบหาคลิปมาลงเนาะทุกคนกัฝากน้องไม่เด้อทุกคนเพราะว่าหากาเลิ่มเพจยูทูบเนาะกับบอกว่าต้องเ็จอะไรแน่แต่กัสิพยายามศึกษาดีๆเนาะแล้วกัสีเฮ็ดให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดในแบบของสัญญาเองเนาะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกาลังใจให้สัญญาในเด้อไปบาย